สวัสดีครับน้องหยกครับผมที่ปรึกษาการขายรถบรรทุกขนาดกลางและขนาดใหญ่บริษัทอีซูซุตังปักยโสธรนะครับผมวันนี้มีโอกาสจะนำเสนอในส่วนของรถบรรทุก FRR Euro 5 Max นะครับซึ่งในส่วนของรถบรรทุก isuzu FRR ของเรานะครับมีให้เลือกใช้งานอยู่ทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกันนะครับผมในส่วนของความยาวจะมีให้เลือกที่4เมตร3นะครับผม5เมตร6แล้วก็6เมตร5นะครับผมในส่วนของแรงม้าเครื่องยนต์นะครับผมมีให้เลือกใช้งานอยู่ 2 รุ่นด้วยกันแรงม้ามาตรฐานแล้วก็แรงม้าสูงนะครับแล้วก็ให้รอบแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 513 นิวตันเมตรนะครับผมที่รอบเครื่อง 1,600 ถึง 2,600 ซึ่งเป็นแรงบิดแบบ flat torque นะครับผมให้แรงบิดตั้งแต่รอบต่ำมาจนถึงรอบสูงเลยครับผมในส่วนของคันนี้นะครับผมจะเป็นสเปคช่วงยาว4เมตร3นะครับผมต่อกระบะดัมเกษตรแผงอลูมิเนียมจากอู่ธนาสินบ้านโป่งนะครับผมในส่วนของชุดแต่งคันนี้มีอะไรบ้างเริ่มจากกระจกเลยครับผมกระจกจะเป็นขากระจกสแตนเลสแล้วก็ตัวครอบกระจกบานกระจกจะเป็นสแตนเลสโครเมียมเหมือนกันนะครับผม ไล่ลงมาในส่วนของตัวครอบปัดน้ำฝนแล้วก็ตัวครอบกระจังหน้าตัวนี้ก็เป็นสแตนเลสให้เหมือนกันนะครับไล่ลงมาอีกจะเป็นในส่วนของกันชนตัวนี้จะเป็นกันชนยื่นย้ำสแตนเลสนะครับผมแล้วก็จะมีตรงกรอบป้าย LED พร้อมไฟให้เรียบร้อยนะครับส่วนถัดไปครับผมจะเป็นในส่วนของตัวซุ้มล้อนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นยื่นย้ำสแตนเลสให้เหมือนกันตรงบันไดขึ้นหัวเก๋งก็เป็นสแตนเลสรวมไปถึง side guard นะครับผมหรือว่ากันมอเตอร์ไซค์ตัวนี้ก็ให้เป็นสแตนเลสเหมือนกัน ถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของล้อนะครับผมล้อกระทะล้อก็ชุบโครเมียมให้ทั้งหมด4ลูกนะครับผมแล้วก็ไล่มาจนถึงระบบไฟที่ต่อเติมมาไม่ว่าจะเป็นไฟ ด้านข้างนะครับผมไฟท้ายตรงนี้ก็ให้เป็นระบบ LED ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ไล่มาจนถึงในส่วนของท่อไอเสียนะครับผมตัวนี้ก็จะเปลี่ยนปลายท่อเป็นแบบ ทรงตัว S นะครับผมเป็นปลายท่อสแตนเลสครับผม ในส่วนของสเปคยางนะครับผมจะเป็นยางขนาด 8.25 นะครับผมขอบ 16 เป็นยางเรเดียนแบบไม่มียางในครับผมให้ความนุ่มนวลในการขับขี่ครับในส่วนของเกียร์นะครับผมยกตัวอย่างคันนี้เนาะคันนี้จะเป็นตัวแรงม้ามาตรฐานนะครับผมตัว 190 แรงม้าตัวนี้จะใช้เกียร์อยู่ในรุ่น MZZ 6W เป็นแบบ 6 เกียร์เดินหน้าเกียร์ 1 ถึงเกียร์ 6 เป็น synchromesh นะครับผมสามารถเข้าเกียร์ง่ายนุ่มนวลนะครับผมแล้วก็ให้การแม่นยำในการเข้าเกียร์ครับสำหรับภายในห้องโดยสารนะครับผมจุดแรกนะครับผมขอแนะนำในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์นะครับผมตัวนี้ก็จะมีทั้งวัดรอบเครื่องยนต์แล้วก็วัดรอบความเร็วนะครับผมในส่วนของวัดรอบเครื่องยนต์ตัวนี้เราจะมีรอบกินโซนให้นะครับผมสำหรับรถรุ่นนี้รอบกินโซนจะอยู่ที่ 1,000 รอบถึง 2,000 รอบ แนะนำต่อว่าในส่วนของ Green Zone นั้นคืออะไรนะครับผมในส่วนของ Green Zone ก็คือจะเป็นรอบที่เปลี่ยนเกียร์นะครับผมให้ความเหมาะสม แล้วก็ช่วยประหยัดน้ำมันลดลอยตัวได้ดี แรงม้าแรงบิดจะมาสูงสุดในช่วงนี้ครับผม ถัดมาจะเป็นในส่วนของตัวเกวัดลม ในส่วนของเกวัดลมนะครับผมตัวนี้เราก็จะมีบอกเลยนะครับผมว่า ลมในระบบเหลือมากเหลือน้อยเพียงไหนนะครับผมตัวเกวัดลมของเราจะแยกเป็น 2 ระบบนะครับ ก็คือวงจรล้อหน้าแล้วก็ล้อหลังอิสระเลยครับผมแยกจากกัน ถัดมาในส่วนของเกก็จะเป็นเกวัดความร้อนแล้วก็เกวัดน้ำมันนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับผมให้หลอดไฟนะครับผมเป็น LED ภายในหัวเก๋งเพิ่มความส่องสว่างมากยิ่งขึ้นภายในเวลากลางวันและกลางคืนครับผมไม่ว่าจะเป็นการหาเอกสารหรือว่า หาสิ่งของภายในหัวเก๋งตอนนี้ หลอดไฟตัวนี้ช่วยได้เยอะครับผมถัดมาในส่วนของUSB ครับผมตัวนี้ USB เรามีให้ชาร์จเป็นแบบ 5 โวลต์ 2.4 แอมป์นะครับผมก็มีให้ 1 จุดครับแล้วก็มีในส่วนของที่วางแก้วน้ำนะครับผมตัวนี้ก็มีให้มาครบเรียบร้อยอำนวยความสะดวกกับ พี่ๆคนขับนะครับผมสำหรับเบาะนั่งนะครับผมในรถรุ่นนี้จะให้มาเป็นในส่วนของถุงลมนะครับให้ความสะดวกสบายกับพี่ๆคนขับ ในส่วนของระบบเบรกของเรานะครับผมเป็นระบบเบรกแบบแยก 2 วงจรอิสระนะครับผมซึ่งข้อดีของระบบเบรกแบบนี้คือ ในกรณีที่ล้อหน้านะครับผมมีเกิดความเสียหายในส่วนของวงจรล้อหลังยังสามารถที่จะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพครับผมในส่วนของถังน้ำมันนะครับผมรถ FRR รุ่นนี้นะครับผมให้ความจุถังน้ำมัน ถ้าเป็นช่วงสั้นกับช่วงกลางนะครับผมให้ความจุถังน้ำมันอยู่ที่ 100 ลิตรนะครับแล้วก็ถ้าเป็นช่วงยาวพิเศษ6เมตร5ให้ความจุถังน้ำมันอยู่ที่ 200 ลิตรกันเลยทีเดียวนะครับผมตรงนี้พี่ๆคนขับก็ไม่ต้องจอดเติมน้ำมันบ่อย เปรียบเทียบในส่วนของ FRR Euro 3 กับ Euro 5 Max นะครับผมมีจุดเปลี่ยนอะไรกันบ้างนะครับผมในส่วนของเครื่องยนต์เราจะใช้บล็อก 4HK1 เหมือนเดิมนะครับผมแต่รหัสเครื่องยนต์เราจะเปลี่ยนนะครับ จุดแรกเลยดีไซน์หัวฉีดใหม่นะครับผมแล้วก็ดีไซน์หัวลูกสูบ แล้วก็เพิ่ม Fuel Cooler ครับผม สำหรับเครื่องยนต์ของ Isuzu FRR Euro 5 Max นะครับผมมีการพัฒนาเครื่องยนต์ให้ผ่านมาตรฐาน Euro 5 โดยที่ไม่ต้องใช้น้ำยาบำบัดไอเสียในทั้ง 2 รุ่นนะครับผม สำหรับตัว FRR แรงม้ามาตรฐาน 190 แรงม้าของเราใช้ระบบเป็น DOC นะครับผม Diesel Oxidation Catalyst นะครับผมระบบ DOC นะครับผมหรือว่า Diesel Oxidation Catalyst นะครับผมเป็นการดักจับมลพิษนะครับผมแล้วก็เร่งปฏิกิริยาในการเผาไหม้ให้ผ่านมาตรฐาน Euro 5 โดยที่ไม่ต้องใช้น้ำยาบำบัดไอเสียครับผมในส่วนของตัว FRR แรงม้าสูงนะครับผมตัวนี้เราใช้ระบบ DPD นะครับผมเป็นการดักจับเขม่านะครับแล้วก็ทำการเผาทิ้งหรือว่า Regeneration นั่นเองนะครับสำหรับข้อดีของ 2 ระบบที่ทาง isuzu เลือกใช้นะครับผมจะขอยกเป็น 2 กรณี 1 เลยในส่วนของการใช้งานเราสามารถใช้งานทั่วไปเหมือนรถยูโร 3 เลยครับผมเติมน้ำมันตามปั๊มทั่วไปไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องเติมน้ำมันแบบพรีเมียมนะครับแล้วก็ไม่ยุ่งยากในการดูแลรักษาไม่ต้องคอยกังวลว่าน้ำยาบำบัดไอเสียจะหมดไปจากระบบนะครับในส่วนของระบบ SCR นะครับผมที่ทาง isuzu เราไม่ได้เลือกใช้ระบบนี้เพราะว่าระบบ SCR จะต้องเติมน้ำยาบำบัดไอเสียเข้ามาช่วยในการ เผาไหม้นะครับผมตรงนี้ทางพี่ๆคนขับก็จะต้องเฝ้าดูในส่วนของปริมาณนะครับผมในส่วนของน้ำยาบำบัดไอเสียให้มีอยู่ตลอดระบบ SCR นะครับผมหรือว่าระบบที่จะต้องเติมน้ำยาบำบัดไอเสียตัวนี้จะทำให้ลูกค้าเพิ่มต้นทุนในการขนส่งจากการที่จะต้องเติมน้ำยาบำบัดไอเสียแล้วก็ต้นทุนในการเปลี่ยนถ่ายนะครับผมครับผมยกตัวอย่างในการใช้งานนะครับผมสำหรับตัวแรงม้ามาตรฐานตัวแรงม้ามาตรฐานของเราจะเหมาะสำหรับการวิ่งระยะสั้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นวิ่งในเมืองนะครับผมวิ่งตามต่างอำเภอต่างจังหวัดอันนี้ก็พอได้นะครับผมในส่วนของตัวแรงม้าสูงนะครับผม203แรงม้าตัวนี้จะเหมาะกับการวิ่งทำเวลานะครับผมวิ่งทำเที่ยวนะครับผมวิ่งระยะทางไกลๆซึ่งตัวนี้จะให้แรงม้าและก็สมรรถนะสูงครับผมตอบโจทย์การใช้งานครับในส่วนของการรับประกันนะครับผมรถบรรทุก isuzu ของเรารับประกันให้ 5 ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับผมภายใต้เงื่อนไขที่ว่าต้องนำรถเข้าศูนย์บริการเช็คระยะทุกๆ 20,000 กิโลหรือว่า 6 เดือนนะครับทั้งนี้เรายังมีคูปองส่วนลดในการเช็คระยะให้ทั้งหมด 10 ใบใบละ 2,400 บาทรวมมูลค่าถึง 24,000 บาทเลยทีเดียวครับผม ในส่วนของศูนย์บริการนะครับผมทาง isuzu เรามีศูนย์บริการมากกว่า 250 แห่งทั่วประเทศลูกค้าสามารถใกล้ที่ไหนเข้าใช้บริการได้ทุกที่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการนัดหมายครับผมถ้าติดต่อนัดหมายก่อนเข้าทำการเช็คระยะตรงนี้เราจะสามารถเซฟระยะเวลาได้มากยิ่งขึ้นครับผม ในส่วนของอะไหล่นะครับผมเรายังมีอะไหล่ทางเลือกให้กับลูกค้าก็คืออะไหล่แท้ตีเพชรนะครับผมตรงนี้เรามีการรับประกันอะไหล่ให้ถึง 6 เดือนหรือว่า 10,000 กิโลเมตรเลยทีเดียวครับสำหรับคันนี้นะครับผมมีการติดตั้ง GPS นะครับผมซึ่งเป็น GPS ยี่ห้อ Teletech นะครับผมเป็น GPS อัจฉริยะที่สามารถตรวจจับการฉีดน้ำมันจากหัวฉีดโดยตรงนะครับนอกจากนี้นะครับผมยังมีเสียงเตือนแบบเรียลไทม์อยู่ในหัวเก๋งนะครับผมให้ผู้ขับขี่
รอบเครื่องยนต์สูงเกินไปนะคะ
สามารถทราบได้ว่า ผู้ขับขี่ทำการขับขี่ฝ่าฝืนกฎความปลอดภัยนะครับผมตรงนี้พี่ๆคนขับก็สามารถปฏิบัติตามคำแนะนำของ Teletech ได้นะครับผมนอกจากนี้นะครับผมทางผู้ประกอบการยังสามารถที่จะดึงรายงานพฤติกรรมการขับขี่ของพี่ๆคนขับนะครับผมให้คะแนนกับพี่ๆคนขับเพื่อที่จะเป็นแรงจูงใจให้ขับประหยัดและปลอดภัยส่งผลดีทั้งด้านการประหยัดน้ำมันแล้วก็ความปลอดภัยในท้องถนนให้กับรถของลูกค้าด้วยครับผม ครับผมสำหรับทั้งหมดทั้งมวลที่น้องหยกกล่าวมาเบื้องต้นนะครับผมก็คือเป็นจุดเด่นของรถบรรทุก isuzu ของเรานะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับผมที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ที่ 0946635353 ซึ่งเป็นเบอร์ของน้องหยกโดยตรงเลย หรือว่าจะทักเพจนะครับผมในส่วนของ isuzu ตังปักอุบลกรุ๊ปนะครับผมหรือว่าสามารถที่จะเข้าโชว์รูมนะครับผมในส่วนของโชว์รูมของกลุ่ม isuzu ตังปักอุบลทั้ง 4 จังหวัดนะครับผมตรงนั้นจะมีเจ้าหน้าที่ SC นะครับผมเตรียมต้อนรับกับท่านลูกค้าทุกท่านอยู่ครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับผมที่สนใจอยากจะทดสอบสมรรถนะรถนะครับผมในวันเสาร์ที่ 22 มีนาคมนะครับผมตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปจนถึง 17 นาฬิกาทางน้องหยกจะมีรถ FRR นะครับผมเป็นตัวแรงม้ามาตรฐานต่อกระบะดั้มหินทรายตัวนี้จะเอาไปให้ลูกค้าทางอำเภอไทยเจริญนะครับผมหรือว่ากลุ่มบ่อดินน้องซีโน่นะครับผมให้ทำการทดสอบในวันนั้นนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับผมสามารถร่วมงานในวันนั้นได้เลยสำหรับวันนี้น้องหยกขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ